สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนี่ยังไม่ได้รีวิวข้างในบ้าน วันนี้วันหยุดพอดีก็เลยได้มารีวิวข้างในบ้านให้ดูนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเดินเข้ามาในบ้านเราแล้วนะคะ อันนี้คือเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ เป็นห้องเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องโถงหนึ่งห้องตรงนี้นะคะ ห้องโถงหนึ่งห้อง ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านนะคะ ห้องน้ำ อันนี้เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้คือประตูที่เราเดินเข้ามาเนาะ ก็จะพามาดูอีกห้องนึงห้องข้างๆค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงนะคะ ห้องโล่ง ลมเย็นมากเลยนะคะ อากาศดี ไม้นี่ยังดีอยู่เลยนะคะ เหล็กข้างในบ้านก็ยังดียังไม่ขึ้นสนิมเลยค่ะ อันนี้ดูโครงสร้างภายในบ้านนะคะ โอเค ราคานี้พร้อมที่ดินนี่ถือว่าถูกมากแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาหลังบ้านค่ะ ก็เอาไว้ทำครัว ก็จะเป็นโล่งๆ มีโอ่งมังกร3ใบ อันนี้จะเป็นข้างหลังบ้านนะคะ มองค่ะ เข้ามาข้างใน มองจากหลังบ้านเข้ามา หลังบ้านก็จะเป็นแบบเปิดโล่งนะคะ พื้นที่ว่างข้างหลัง ก็ยังมีเหลือ เหมาะสำหรับไว้ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาหรืออะไรก็ได้เลยนะคะ เพราะพื้นที่เหลือเยอะอยู่ ข้างๆก็จะเป็นเพื่อนบ้านหลายหลังเลยค่ะ ค่ะ ภาพรวมของบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคานี้พร้อมโอนแล้วนะคะ ผู้ขายออกค่าภาษีค่าโอนให้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ